แล้วครับก็สวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีการแต่งตัวแบบในโทรศัพท์แบบในคอมกันนะครับ ให้ทุกคนพิมพ์มาว่า Roblox ครับ บอกว่า .com แบบนี้ โอเค แล้วก็ค้นหาไปครับ แล้วให้ทุกคนนั้น กดไปตรงคำว่าที่ กดผิด โอเคขอบคุณนะครับ ตรงที่ทำเรียนงานต่อครับ นี่ครับ ตรงนี้เลย นี่กดดำเนินกันต่อในเบราว์เซอร์ครับ แล้วก็ให้ทุกคนสมัครอะไรให้เรียบร้อยนะครับ แล้วพอทุกคนสมัครอะไรให้เรียบร้อยเสร็จแล้ว ให้ทุกคนนั้นกดไปตรงที่จุดสามจุดตรงนี้ครับ ตรงนี้เลยครับ นี่ แล้วกดนี่ครับ แล้วกดไปที่เว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อปกับตรงนี้ ให้ทุกคนกดติ๊กถูกครับ นี่มันก็จะเป็นแบบนี้ครับ ให้ทุกคนซูมเข้าไปแบบนี้ครับ กดไปถึงสามสามขีดตรงนี้ครับ นี่เลยตรงนี้ สามขีดนะครับ กดไป แล้วให้กดไปที่สัญลักษณ์ครับ จริงๆ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันอ่านว่า อวตารนะครับ นี่ครับ กดไปเพราะว่าสัญลักษณ์เลยครับ นี่ครับ ก็คุณก็สามารถแต่งตัวในแบบคอมได้แล้วนะครับ นี่ครับ แล้วก็คลิปนี้ก็เพียงจบลงเท่านี้นะครับ และก่อนทุกคนจะอย่าเพิ่งกดออกนะครับ ให้คนฝากกดไลค์กดกด ซับสไครบ์และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่มารับชมรับฟังกันนะครับ ไป